สวัสดีค่ะแม่อองบองประโอนปตีซิมนะคะทักทายเป็นภาษาถิ่นสุรินทร์นะคะดิฉันนางสาวอัจฉริยามอเลิศวิริยากุลจากโรงเรียนบ้านวังประหลัดนะคะจากที่ได้เข้าร่วมโครงการกับสถานีไทยโทรทัศน์ไทย PBS นะคะในโครงการชวนครูอิงมาติ้งให้ฟันภาคอีสานนะคะน้องป.1 เขาจะเรียนอะไรกันบ้างเขาจะมันแค่ไหนเขาจะสนุกแค่ไหนและเขาจะมีความรู้กลับบ้านไปขนาดไหนถ้าพร้อมแล้วไปชมกันเลยค่ะ อยากเรียนอะไรกันดีอยากเล่นเกมอ่ะถ้างั้นพร้อมยัง งั้นไปกันเลยเย้
จัดกิจกรรมการเรียนการสอนของเรานะคะ เราสตาร์ทที่การใช้ music ค่ะ การใช้ดนตรีเข้ามาในเหมือนเป็นการรีวิวคำศัพท์สำหรับนักเรียนแต่ใช้ดนตรีเข้ามาช่วยดำเนินไปอย่างสนุกสนาน
What do you see? Yeah, good. What sandwich? Where is sandwich? Sandwich! What food do you like? Good. Okay. Very good. Is it? Mango. Mango. What is it? Cantaloupe. Cantaloupe. What yellow is that do? Durian. Mango. 4 5 6 7 8 9แสดงว่าวันนี้ต้องวาดรูปสัตว์โชว์ไหนดูรูปของตัวเองหน่อยนักเรียนค่ะโชว์ black ไหน black ครับไหน black What is it? What is it? Good. What is it? Good. What is it?
ส่วนในกิจกรรมเกมนะคะที่เราใช้ วันแรกเนี่ยเราใช้บันไดงู เราก็จะแบ่งนักเรียนออกเป็น4ทีม 5 คน ก็จะมีตัวเดิน มีตัวนักเรียนทอยลูกเต๋าค่ะ ถ้ามันไปตกตรงไหนเขาก็จะต้องเดินไปตามกิจกรรมก็เป็นไปอย่างสนุกสนานนะคะ สร้างความสนุกสนานให้กับเด็ก
อันไหนโอเคเข้า เอา 1 3 4 5 6 What do you see? And elephant. Okay, the next one.
พอเป็นวันที่2เราใช้กิจกรรมชักเขย่อค่ะ ชักเขย่อก็คือ แบ่งนักเรียนออกเป็นทีมละ5คน ก็ให้เขาแข่งกัน ก็คือเราจะมีป้ายคำศัพท์มีคะแนนซ่อนอยู่ในนั้น เด็กๆจะต้องแบบช่วยกันดึงเพื่อให้มันไปถึงจุดคะแนนนั้นๆที่เขาคิดว่าเขาดึงได้อย่างเงี้ยค่ะ เปิดคะแนนมาใครได้คะแนนเยอะที่สุดก็เป็นฝ่ายชนะ
Okay, open the toy.
พอเป็นกิจกรรมที่3กิจกรรมที่3ที่เราใช้คือกิจกรรมแม่งูเอ๋ยอันนี้สังเกตได้เลยพอมาถึงวันที่3เนี่ยเด็กๆรู้สึกว่า เขาสนุก เขามีความสุขในการเรียนเราไม่เคยมีความคิดว่ามันจะสนุกขนาดนี้ในการใช้แม่งูเขาอยากจะแบบว่าเขาอยากจะ นำเสนอตัวเองเขาอยากจะเหมือนให้ตัวเองมีส่วนร่วมในการจัดกิจกรรมเขาชอบมาก วันที่4เราใช้กิจกรรมวิ่งเปรี้ยววิ่งเปรี้ยวสี color เขาจะต้องนำป้ายอะค่ะเอาไปใส่กับสีที่เรากำหนดให้ได้ถูกต้องอะไรเงี้ย
สีนี้สี purple 11 คะแนนตบมือให้ผู้ชาย
5เด็กๆเรียกร้องมากเพราะว่าอยากเล่นใน แม่งูเอ๋ยก็เลยใช้กิจกรรมนี้อีกหนึ่งรอบในการเรียนการสอนเรื่อง vegetable นะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นแล้วกิจกรรมทุกอย่างเนี่ยเด็กๆเขามีส่วนร่วมในการทำอุปกรณ์ ที่จะใช้ในการเรียนการสอนนะคะมันก็เป็นเรื่องดีที่ทำให้ เด็กๆเข้ามามีส่วนร่วมแล้วก็อยากจะร่วมเรียนกับเราอยากจะทำกับเราอยากจะไปกับเราพอเป็นกิจกรรมที่3ที่เรานำกิจกรรม Movie and Drama เข้ามาจะเน้นไปที่ topic vocab แล้วก็เป็น structure ซะส่วนมากที่เราจะใช้ในการถาม วันแรกค่ะเป็นเรื่องของanimal จะพาเด็กไปที่ซูนะไปที่สวนสัตว์นะเราก็จะแปะ รูปค่ะติดไว้เต็มห้องแล้วเราก็จะพาเขาไปแล้วก็ถาม what do you see ส่วนวันที่2เป็น food and drink ก็จะพาเด็กไปปิกนิกเราก็จะเซตขึ้นมาว่าปิกนิกนะ you จะต้อง bring something นะอะไรใครจะเอาอะไรมาสปาเกตตี้เหรอ เป็นผักเหรอผลไม้เหรออะไรปลาเหรออะไรเงี้ยค่ะตามที่เขาจินตนาการมาแล้วเขาก็จะมา ถามตอบกันในกลุ่มของเขาที่เราพาไป พอเป็นวันที่3ค่ะวันที่3เป็น fruit เหมือนไป grocery ค่ะเหมือนไปแบบซื้อของในห้าง What fruit do you like อย่างเงี้ยเขาก็จะแบบเหมือนเลือก choose กันไป
I
ค่ะวันที่4เนี่ยเราตามจินตนาการจากนั้นใช้สีตามที่เราสอนไปเขาก็จะบอกว่าสีนั้นสีนี้นะสีนี้นะสีนี้นะอะไรอย่างเงี้ยค่ะตามนั้น กิจกรรมในวันที่ 5 ของเราเนี่ยจะเป็น vegetable นี่ก็คือเราจะสร้างสถานการณ์ออกมาคือไปที่สวนแล้วเราจะถามแบบ do you like lettuce do you like kale do you like cucumber do you like อะไรเงี้ย
Dream, do you like lime? Yes or no? Yes. จากกิจกรรมนะคะที่เราจัดให้นักเรียนชั้นป .1 นะคะ ทั้งหมด 5 วัน 1 สัปดาห์ของเราเนี่ยต้องขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีอย่างไทย PBS นะคะได้นำความรู้เหล่านั้นนะคะกลับมาใช้ในห้องเรียน เพื่อสร้างห้องเรียนที่เป็นแบบห้อง Super Fun Classroom โดยแท้จริงนะคะ